พี่น้อง สิลองเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงลองมึงครับ อันนี้เง่าแล้วครับผมบ่เอา ครับ เป็นไผ่ที่ปลูกเองครับ นี่ครับ เฮ็ดหน่อไม้ถุงได้ครับ หนาแรงครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้บ่าวโชคอาจจะพามาเบิงไผ่ที่บ่าวโชคปลูกไว้ปีหนึ่งครับ ก็ถือว่า ใกล้จะ ถึงจุดหมายแล้วครับที่หวังไว้บ่าวโชคหวังไว้ว่าปีหน้าครับปี68ช่วงหน้าแล้งครับ บ่าวโชคอาจจะได้ เอาหน่อไม้นี่แหละครับเฮ็ดหน่อไม้ถุงขายนะครับตอนหน้าแล้งครับ ครับปีหนึงครับลำบักไงนี่ครับซ้ำแขนเลยครับเนี่ย จะบินแล้วครับ คือบ่าวโชคบ่หักเลยครับคือต้องการ พัฒนาลำปีแรกครับ ตอนแรกมันจะน้อยก่อนเนาะครับเนาะ ลำน้อยนะครับลำมันจะเริ่มขยายใหญ่ไปเรื่อยครับตอนนี้คือกำนะครับซ้ำแขนแล้วครับเนี่ยอยากได้ลำแบบนี้เป็นลำแม่ครับ ปีแรกนี่คือปล่อยเลยครับพี่น้องหลังจากนั้นเขาค่อยมาตัดซุ่มหน่อยๆที่มันเกิดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณอายุ7 เดือน8 เดือนเขาก็เอาไว้นะครับ ช่วงที่เขาตัดเขาก็เบิ่งเอาครับลำใดใหญ่ๆอย่าเพิ่งตัดครับปลูกใหม่ๆ เอาไว้เป็นต้นแม่ครับประมาณนั้นครับนี่ลำใหญ่ แน่นอนครับ 4 เดือนก็เกิดแล้วครับนี่ แท่งเกิดมาแล้วโอเคแล้วพี่น้อง ครับมองนี้ก็ปลูกไม้ครับ อายุก็ประมาณ4 เดือนถึง1 ปีครับแล้วแต่ปลูกตอนไหนเนาะครับเนาะ บ่ได้เอาขี้มากครับ อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆเนาะครับเนาะ ปลูกบ่พอปีครับ นี่ก็ออกไม้ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16นี่ครับโอ้ คักคักพี่น้อง แค่ปีแรกได้ครับเนี่ย ถ้าให้น้ำให้ปุ๋ยดีๆเนาะครับเนาะโอ้คักอันนี้คือบ่าวโชค ให้น้ำแบบเทวดานะครับ มีสายยางมีระบบน้ำครับแต่ว่าบ่ค่อยได้มาให้น้ำตลอดเนาะครับ เพราะมันเป็นหน้าฝนบางเทื่อก็ ฝนตกแน่บ่แน่สินะครับมันก็บ่ได้มาต่อเนื่องปีแรกบ่าวโชคก็เลยบ่ได้หวังผลหยังหลายนะครับ นี่ครับแต่ว่าผลลัพธ์ก็โอเคอยู่ครับ ปีแรกก็ได้10 กว่าลำนะครับ14 15 16ลำ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ